หนูคิดว่าประชาธิปไตยมีจริงหรือไม่ในประเทศนี้
ประชาธิปไตยเหรอ ในประเทศที่เด็กโดนตีกรอบให้ทำตามแบบของผู้ใหญ่ ประเทศที่ต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนกับทางโรงเรียน ประเทศที่ ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยอะทั้งการเข้าแถวหน้าเสาธงร้อนมากทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทรงผมนี่ก็ด้วย ไม่มีสิทธิ์ทำสีทำอะไรทั้งนั้นอะเราเลือกอะไรได้บ้างอะคะ ก็ไม่ แล้วยังจะมาถามถึงประชาธิปไตยที่เป็นจริงเหรอคะ
หนูคิดว่าประชาธิปไตยมีจริงหรือไม่ในประเทศนี้
ประชาธิปไตยในความคิดของหนูเหรอคะ หนูคิดว่ามีจริงนะคะ ทั้งการแต่งกายไปโรงเรียนที่แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมของการได้แต่งกายมาเหมือนเหมือนกัน ไหนจะการเข้าเรียนเลิกเรียนพร้อมๆกันอีก ไม่มีใครเสียเปรียบใคร ประชาธิปไตยที่สอนให้หนูรักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผ่านการเคารพธงชาติหน้าเสาธงเพื่อระลึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยไหนจะทรงผมนี่อีก ให้หนูได้มีทรงผมที่น่ารักน่ารักสดใสเหมาะสมกับวัย หนูเลยคิดว่าประชาธิปไตยมีอยู่จริงค่ะ
แล้วสรุปประชาธิปไตยมีอยู่จริงไหม มีดิ งั้นเรามาดูสิ่งที่เราได้จากประชาธิปไตยกัน ปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตยง่ายๆ เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา เช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติอย่างภาคภูมิใจ การเข้าเรียนอย่างตรงเวลา ตั้งใจเรียน มีส่วนร่วมในการตอบคำถาม แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล เข้าแถวซื้ออาหาร ไม่แซงคิว ให้เกียรติและเคารพสิทธิ์ของคนที่มาก่อน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสภานักเรียนและร่วมรณรงค์ให้ผู้ปกครองไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ